สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม ROV นะครับ นี่ครับ วันนี้นี่ผมจะมาเล่นแม็กซ์ระดับเล่นแบบเดี่ยวแล้วกัน เพิ่งเริ่ม โอเคมาเร็วจันใจดี ทันใจวัยรุ่นดีครับ แวนแวน โอเคขอแวน เออ skin เช่า เจ๋ง ผมเพิ่งเริ่มเลยนะครับ ไม่มี ไม่ต้องตกใจครับ ผมเพิ่งเริ่มเล่น คืออะไรก็ไม่รู้ ผมใช้นี้แล้วกัน ไม่ต้องตกใจมากเพิ่งเริ่มเล่นมันไม่มีอะไรหรอก ฟาร์มไปเลย เดี๋ยวแย่งฟาร์มโชว์คอยดู ตอนนี้ก็รอ สงสารเพื่อน เอาไปเถอะ ขณะนี้ก็รอสักเจ็ดปีก่อนจะได้ โอเคเข้า ตอนนี้ก็รอมันเข้านะครับ โอเคครับ ขณะนี้ก็เข้าเกมแล้ว ใจนันดา วันนี้แหละ อะไรมันเนี้ย โดน เอาไปให้สัก เฮ้ย โดน โดน เออ โอ้ โดนลาดอะ อะไรกันครับเนี่ย คันนี้ก็คุมเลนกลางเอาไว้ ขอฟาร์มบ้างเพื่อนไม่ได้นายแย่งอย่างเดียว เฮ้ยให้เพื่อนไปฟาร์มเถอะ มาแล้ว นายม้าเหรอ เข้ามาดิ เข้ามาดิ ไม่กลัวนะตอบโต้แทนนะ นี่ ขอ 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 เย่ วาร์ปแหละ วาร์ปกลับก่อน ฮะ โอเค ตอนนี้ก็ได้พลังกลับมาแล้ว ปะ ไปต่อเถอะ เราจะไปเฝ้าเลนไหนดี อืม เอาเปลี่ยนเป็นเลนบนบ้างดีกว่า คลิปก็ตีกันมาเลย ฮึบ โอ๊ยโอ๊ยมาอย่างเยอะ โดน ขอบคุณผู้ที่กั้นให้ โดนล้าตลอดเลย โอ้ โดนล้าตลอดเลยอะ อะไรเนี่ย แทงให้หน่อยเถอะเพื่อน เพื่อนหยุดลัดก่อน เปิดหมด <laughs> โดน โดนหมด ฟาร์มนกรอ เฮ้ยเพื่อนไม่เอาดิ เอออะไรอ่ะ คราวนี้ก็วิ่งกระโจนก่อน โอ้โหล้าตลอดเลย เว้ย โอ้ เป็นไรปะเนี่ย คราวนี้ก็ตีป้อมรัวๆเลยแล้วกัน โอ้ไม่ไหว สตันไว้ก่อน เรียบร้อย แขนเพื่อน คือตอนนี้คือฉันติดเล่นได้หมดแล้ว เย่ มีมานานไหม ดูแลทุกวันเลย โอ้ โดนซานิสล้าตลอดเลยอ่ะ โอ้ ไงกิ้งก่าล้านปี แย่งเพื่อนฟาร์มนี่แหละ และโดนคลิปไปดิ งั้นขอคลิป ติดคีย์แล้ว ตีป้อม ตีป้อม โอ้ เฮ้ย โดนยังไงเนี่ย เอาไปกินหน่อย แวะแวะ ตัดตันไว้ก่อนดิ หยุดพูดเลยลุง ลุงกิลเดอร์เอา เฮ้ย ว้าว ไม่ว้าว ไม่ว้าว โอ้ย มันเข้ามาแล้ว ไม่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  อ่ารอดรอดรอด เออรอดรอด เออ อ่ะป้อมแตกพอดีเย่สุดยอดเลย ทาร่า เอ็ม วี พี ครับขนาดนี้ โอ้สุดยอด ผมจะมาเล่นแม็กเจนระดับอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคมาแล้วอีกครั้งหนึ่งดีกว่า เลือกอีกครั้ง มันจะรอนานๆหน่อยครับ โอเครับรางวัล ผมเป็นสายฟรีไม่ต้องตกใจหรอก และหล่อเทพด้วย อืม อยู่ฝ่ายนี้ เออ เนี่ย ตัวนี้แหละ แนะนำเหรอ แต่ เออ ตัวนี้อันนี้ก็ได้ เออ เอา อันนี้ อันนี้ ทำไมแต่ละ skin นี่มันแพงจัดๆเลย คราวนี้ก็รอนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้ว มา เอาไม่ได้เอามา โจมตีเอา อันนี้แล้วกัน ก็สุดยอดเลย เปิดปืนกลแข่งกันนะบานาว แอะโดนโดน แถวนี้ตัวเยอะมากเลย ขอฮิวนะ ขอฮิว เออมานี่ มันจะมีตัวอะไรกระโดดจากดงไม้ไหมเนี่ย อันนี้ก็คือเปิดอันติปืนกลอาหารการแข่งกันแล้วใครมันยิงอะไรมาเนี่ย ตอนนี้นักปืนกลก็สู้กับนักปืนกลนะครับ ขณะนี้ก็เออยิงไปเถอะ เออแล้วมันหายไปไหนเนี่ย อย่ากระโดดจากลงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวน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  เออ ว่าแล้วมันอยู่ไหน ฉลาดดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคมันไปฝั่งนั้นกันหมดแล้ว ก็ยิงต่อไป ตีป้อมตีป้อม เข้าไหมเนี่ย เหมือนจะไม่เข้า ตาย เหมือนตีป้อม เหมือนจะตีป้อมไม่เข้าอะครับ โอเคมันมาเลนกลางกันเต็มเลยเนี่ย ไปต่อไปต่อ รถไอติม มันจะฟาร์มเหรอ ใช่ มันจะฟาร์ม ไม่อย่าไปยุ่ง ยุ่งดีกว่า รัวดิครับ แวะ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 โดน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 กลับโดนกลับ จะมีใครโผล่มา jump scare อีกไหมเนี่ย ว่าเออ วาร์ปก่อนจะไม่ไหวแล้ว คลิป ขณะนี้ก็ยังไม่มีใครยังไม่มีป้อมไหนแตก มั้ง มันจะมีใครหมผมมา jump scare ไหมเนี่ย มาต่อครับ เมื่อกี้เน็ตมันแหลก ผมไม่อยากให้ใครดูตอนเน็ตมันแหลกครับ มันไม่ดี ของผมก็ยังไม่ได้ อะไรเนี่ย โอ้ยป้อมจะแตกแล้ว อืมเอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป ไล่มันไปก่อน โอเค รู้สึกว่าตัวนี้จะกากมาก ไล่มันไป กลับบ้านดีกว่า เฮ้ยเหยียบวงทำไมเนี่ยอ๋อของเพื่อน จะเข้ามาไหม โอ้อะไรเนี่ย โอ้ทุกคนดูมันดิ ป้อมเราจะแตกหมดแล้ว เมื่อกี้มันเสียงใครไม่รู้นะครับพูด ไล่มันไป เออมันมาแล้ว เออไล่มันไป ตอนนี้ก็คือโดนดันทั้งทุกด้านเลยนะครับขณะนี้ก็คือไม่มีอะไรจะทำแล้วครับ เราต้องพลิกเกมให้ได้ ถ้าเราเป็นทีมที่ดี ไล่มันไป ไม่เป็นไรตัวนี้จะจัดการเอง เออเออเออแตก โอ้ยคลิกแน่มันทำไมมันตีแรงยังเลย ออกอะไรบ้างเนี่ย เออ เสร็จจ้ะ ซึ่งตอนนี้ก็คือยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลย อย่าให้ตัวตีป้อมเก่งเหมือนเข้าป้อมเราได้นะมันตีป้อมเก่งมากๆ เคลียร์คลิปก็พอแล้ว แตกทั้งทีมไหมเอาแตกทั้งทีมจริงๆ มันตีแล้ว ไล่มันไป โอ้ยยิงคลิปไม่ได้ใช่ไหม แตก ก็จบกันไปแค่นี้สวัสดีครับ